ทีนี้มาดูเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวหน่อยนะคะ โดยเฉพาะโครงการเราเที่ยวด้วยกัน หลังจากให้เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็วันที่ 18 กรกฎาคมก็เริ่มเปิดให้จองโรงแรมแล้ว แต่ว่าก็เหมือนมีประเด็นดราม่านะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยมีการร้องเรียนแล้วก็พูดถึงว่าโรงแรมเนี่ยเหมือนกับเป็นโรงแรมเถื่อนที่ฉวยโอกาสเข้ากับโครงการนี้ หรือว่ามีการอัพราคาขึ้นมานั่นเองก็อยากให้หน่วยงานรัฐนะคะ จัดการโรงแรมเถื่อนที่ฉวยโอกาสในโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย คุณนิพนธ์สุวรรณาวาประธานกิตติมศักดิ์สภาหอการค้า แล้วก็สภาอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมหาดทองที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยแบบนี้นะคะว่าจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีโรงแรมที่พักนะคะ มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาเพื่อเอาเปรียบผู้บริโภค ภายหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเขามีนโยบายก็คือ กระตุ้นการท่องเที่ยวโดยสนับสนุนค่าที่พัก 40% จำนวน 5 ล้านห้อง 1 ล้านสิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมามีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาไม่เคยมีมาตรการควบคุมราคาโรงแรมที่พักทุกระดับให้มีมาตรฐานเดียวกัน แล้วปรากฏว่าปล่อยให้มีการตั้งราคาห้องพักแล้วก็บริการตามที่ผู้ประกอบการเห็นสมควร แล้วก็อ้างบริการเสริมหรือว่าต้นทุนการผลิตขณะที่การฉวยโอกาสขึ้นราคาเพื่อเอากำไรจากโครงการนี้ก็ยอมรับว่าอาจจะมีโรงแรมบางแห่งนั้นฉวยโอกาสจริง แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยอยู่ และนักท่องเที่ยวก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้จากการขายในระบบออนไลน์ ที่สำคัญก็ยังไม่เห็นแนวทาง หรือว่าข้อกำหนดในการแก้ไขปัญหานี้ จากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็บอกว่าหากโรงแรมบางแห่งเนี่ยแต่เดิมเนี่ยห้องพักจะคืนละ 1,000 บาท แต่พอเข้าโครงการเนี่ยก็จะคืนละ 2,000 บาท เพราะว่าจะไปหวังค่าส่วนต่างเอากำไรจากรัฐบาลนั้น 40% จำนวน 800 บาท แล้วก็แอบตกลงคืนเงินส่วนเกินให้ลูกค้าในภายหลัง คือจุดนี้รัฐบาลจะแก้ไขหรือว่าตรวจสอบอย่างไร ขณะเดียวกันผู้ประกอบการที่เขามีใบอนุญาตถูกต้องนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วย หากให้โรงแรมที่ยังไม่ได้รับการต่อใบอนุญาต จากฝ่ายปกครองเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อให้ครบ 5 ล้านห้องตามเป้าหมาย เพราะว่าตรวจสอบก็พบเอกสารหรือว่าหลักฐานเดิมที่เคยยื่นขอใบอนุญาตในครั้งแรกก็ไม่ถูกต้อง แล้วก็พบว่ามีโรงแรมประเภทนี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็ทางราชการก็ไม่ควรที่จะอ้างสิทธิ์นะคะให้ได้รับการคุ้มครองจากการใช้มาตรา 44 ของคสช.เนื่องจากว่าหน่วยงานรัฐก็ต้องให้ความสนใจมาตรฐาน แล้วก็การดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะด้านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะคุณลวรณแสงสนิทค่ะ ก็มีการเชิญชวนผู้ประกอบการที่พักเราเที่ยวด้วยกัน ก็ให้ช่วยกันสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาค่ะ คุณลวรณแสงสนิทในฐานะที่เป็นโฆษกกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยด้วยนะคะ ว่าตามที่รัฐบาลเขาดำเนินโครงการเราเที่ยวด้วยกันเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยว แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องที่ได้รับผลกระทบจากช่วงโควิด -19 ด้วยการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ ก็คือรัฐบาลเนี่ยเขาจะสนับสนุนค่าที่พักในสัดส่วน40% ของค่าที่พัก สูงสุด 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน แล้วก็ยังสนับสนุนทั้งค่าอาหาร ค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยว 600 บาท แล้วก็ค่าบัตรโดยสารในสัดส่วน40%ด้วยนะคะ ในภาพรวมโครงการเนี่ยก็มีผลตอบรับตามเป้าหมายที่ผู้ประกอบธุรกิจที่พักสนใจเข้าร่วมไปแล้ว 6,000 ราย ก็หลังจากที่ได้เปิดให้ประชาชนจองที่พัก 18 กรกฎาคม ก็พบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้ประชาชนสามารถวางแผนแล้วก็เดินทางเที่ยวในประเทศไทยได้ โดยมีค่าใช้จ่ายที่ลดลง ในขณะที่ผู้ประกอบการก็เริ่มมีรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงธุรกิจที่ขาดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ก่อให้เกิดบรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศที่มีสัญญาณบวกมากที่สุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาเพื่อรักษาแรงส่งต่อการฟื้นตัวของภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งมีสัดส่วนเกือบ1 ใน 5 ของเศรษฐกิจไทย แต่ว่าก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบธุรกิจที่พักเข้าร่วมโครงการส่วนน้อยบางราย แล้วก็อาศัยโอกาสปรับราคาสูงขึ้นในช่วงนี้ ก็ขอให้เว้นจากการดำเนินธุรกิจตามแนวทางดังกล่าวด้วย เพราะว่าผลประโยชน์ในระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะ ได้ไม่คุ้มเสียทั้งชื่อเสียง แล้วก็โอกาสธุรกิจในอนาคตด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ